บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกข ภิกขุตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะสันนิปติตา โหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวกายิกานัง เทวานัง เอต ทะ โหสิ อะยังโข ภควาภิกขุ สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตตังปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จรากโตหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะปยัมปิทัส เยนะภควาภควาเยนุปสังกะเม ยามะอุปสังกะมิตวา อะโขสันติเก ปัจ เจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโข ตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ พลวาปุริโสสัมมิชิตวา พาหังปะ สาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเช ยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อะ สาระหิตาภควโตปุระโตปาหุ ระหังสุ อะโขตาเทวตาภควภควันตัง อิ อัป ภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังอิ ทิตะทิตาโข เอกาเทวตาภาตะวะโตสัน ติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะ ปะนาปะวะ นิส มิมิง เทวกาย ยา สัมมาคตาอาคตัม หิอิมัง ธัมมะ สมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังพันติ อะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัต ตะระ ภิเขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีระเนตานิ คะ เหตวาอินทริยา รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวา ขีลัง เฉตวา ปาริฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมฆา เต จะรันติ สุทา วิมลา จักขุ มัตตา สัน สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวา พุทธัง สรณัง คตาเสนะ เต สมิสสันติ อปายะภูมิง ปาหา ปหา ปหายะมานุทัง เตหัง เทวกายัง ปะริ รู ปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา สัน ภิกขู อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทะ สะสุ โลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง เอตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะ ตา วตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มะยหัง เอตะ ระหิ เยปิ เต ภิกขะเว อะภิสันติ อนาคะ มัตตานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตาสันนิปติตา ภะ วิสันติ เสยยะถาปิ มะยหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ กิตตะ ยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามานิ เทริสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามา นิ สัง มิทัง สุนานะสาธุกัง มะนะ สิกะโรถะ ภาสิสามีติ อะวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมมา ตะ ทัสสิตา เยสิตา คีรีขะพะลัง ปะหิรัตตา สะมาหิตา ปุถู สีหาวะสะลีนา โลมะหัง สา สาภิสัมพุโน โอ ทาตะ มะนะสา สุทธา วิปะสัน นะมะนาวิลา วิโย ปัญจะตะเต เหตวา วะเน กะปิละวัฏฐะเว ตโต อามันตยิ สสา สาวเก สาสเน ระเท เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะกะมะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เอสัมปา ตุถะหุ ญาณัง ญา หะ สะมานุส สานะ ทัสสะนัง อเปเก สะตะมัทธะขุง สหัสสัง อะภะสัน ตัตตะลิง สตัง เอเก สหัสสานัง อะ อะนะมุทธานะมัทธะสุง อเปเกนันตมัทธะขุง ทิสา สัพพา ปุตตา อะหุง ญาตัน สัพพัง อะภิญญายะ วะวะกิต วานะจักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขเว เย โวหัง กิตตะยิสามิ คิลาหิ อะ อะนุปปุพพโส ตัส ตัตตะสหา หัสสา วะยักขา ภุมมา กะปิละวัฏฐวา อะภิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สะ ชะสหัสสา เหวะมะตา ยักขา นาวติวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวะนัง สาตากิลาติสหัสสายะขา นาวติวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวะนัง อิเจเตโลทะ สะสหัสสายะขา นาวติวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสัตตายะขา นาวติวัณณิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวะนัง กุมพิโลราชคาหิโก กุ เวปุลลัสสะนิสสาสนัง วิโยนังสัตตะ ทัสสะหัสสังยะขานังปุริสุ รูปาสติ กุมพิโลราชคาหิโก โสปาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจทิสังราชา ทัตตะระโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายะสันติโส ปุตตาปิมหาราชา พระพัม พระหาโว อินท นามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันติโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณหโกตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสันติโส ปุตตาปิ ทัส สะพหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันติโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัญฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ อาคานังอธิปติมหาราชายะสันติโส ปุตตาปิตัสสะพหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันติโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตตาลัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสันติโส ปุตตาปิตัสสะพหะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยะสันติโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทละมานาอสุ อัตถังสุเวนะกปิลวัฏเวเสตังเสสังมายาวิโนทาสาอากู ปันนจิลาส ตถา มายาคุเวนทุเมเคนทุวิ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนอา กามะ เสฏโฐ จะ คินนุมัทธุ นิมัณฑุจะ ปะนาโท โอปะมัญโญจะ เทวะสุโต จะมาสะติ จิตตาจิตตเสโนจะคันธัพโพ นะโรราชาชะโนตะโพ อาคูปัญจะสิโขเจวะติมหรูสุริย วัจฉสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาสหสรูภิมะ โห ทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อะถาคูนา ภาสานาคาเวสา ลาสห ตัญจะ ตัญชกา กิมภาสัน สะ สลาอาคูปายาคา สหยาติภิยานุยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันติโน เอราวัณโณ มหานาโคโสปาคาสมิติงวานัง เยนาคราเช สหสาหรันติทิ พา คิ ขาปะกิวิสุทธจักขุ วิจักขุ เวหายะสาเต วะนามัชฌปัตตาจิตลาสุปันนาอิติตเต นามะ อะภะยัมทนา นาคราชามะ มาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสัน หานิวาจาหิ อุ ปัต อุป วหายันตานาคาสุปันนาส ลานะมะกังสุพุทธัง ชิตาว วชิระ หัตเถ นะ สมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสะวัฏเถเตอิทิมันโตยะสันติโนกาลกัญชาสหาพิสมา อสุรา ทานะ เวคัสสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจิเกสหะตตัญจะภริปุตตานังสัพเพ เวโรจะนามกาสันในหิตวาภริง เสนังลาหุพัทธ มุปาคมุง สมโยธานัง พันทัตเต <coughs> ภิกขุนังสมิติงวานัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ทะตาคะตะมุง วะรุณาวะรุณาเทวาโสโมจะยะสะสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสันสิโน ทัสเสเต สะสะทา กายา สัพเพนาวติวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสันสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวานัง เพนทูจะเทวาสหรีจะ อะสัมมา จะทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุระกิตตา ปุริส ยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุระกิตตา นักขัตตานิปุระกิตตากิตวา อาคูมันทวาสาสกา วะสูนังวา กะโลเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตสะ ทะสะทากายา สพเพนาวติวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยะสันสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวานัง อะถาคูสะหะภูเทวาชะละวะคิสิลา ริวะ อภิตกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิกาสิโน วรุณาสหธัมมา อัจจุตาจะอาอเนชกาสุเรสรุจิราอาคูอาคูสะ วะสะวะ เนสิโนทัสเสเตสะสะทากายาสพเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสันสิโนโมทัมมานาอภิคามุงภิกขุนังติมิติมานัง สมานาส หาสมานามานุสามานุสุตตมากิตตาปัทุ ทุสิ กาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอัตตาคูสะระโยเทวา เยจะ โย หิต วาสิโนภะลาคะ มหาภาลคา อาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสัสสะกยสเปนวติวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังติมิติงวนังอุ ตุ กาปะลุมมหาอรุณาอาคูเว ห นะสาสห โอทาตะคะยหา ปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขะณา ทะ สทามัทธา หา ระคะชา มิลลกา จะ ยะสันสิโน ธะนะยัง อาคา ปะชุนโน มุโย ทิสา อะภิ วัสสติ ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นาวะติวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง เขมิตา ตุสิตายามา อัฏฐกาจะยะสันสิโน สัมพิ ทากาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคูปะ ลานิมมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นาวะติวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง สัตเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นาวะติวัณณิโน นามันวะเยนะกาคัญฉุง เยจัญเยสะทิสา สห ปะวุฑ ฒะจาติมักขีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโม ทะ ตะรันนาคัง จันทังวะ อะสิตาติตัง สุภัมมาปะระ มิตโตจะ ปุตตาอิทธิมะโตสะหะ สันนังกุมมาโร ติสโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สะธัม มะโลกานัง มหาพรหมา ภิติฏฐะติ อุป อุปะ อุปปันโน ชุติมันโต พิสสะมากายโย กายโย ยะสันสิโส ทัสเสเต อิสสะราอาคู ปัญจะ กะ ปัญจวเสสะวัณณิโน เต เตสัญจะมัชฌะตะโตอาคา ปะริโต ปะริ วาริโต เตจะ สัพเพ อาภิกันเต สินเทเทเว สัพเพ สะธัมมะเก มะระเสนา อภิกามิ ปัญชิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะ คัณหะทะ บันทัตถะ รา เคนะ บันทะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรกะ มาโว มุจจิตะโกจินัง อิติตัตถะ สะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เต เทระวัง ยะถาปาวุสสะโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวุชชิโก วุชุโก ตะทา โส ปัจจุทาวะติ สังกุตโต อะสะยัง วะเส ตัญจะ สัพพัง อะภิญญาถะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อะภิกขันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะกะมะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง วีระราเคหิ ปะกามุง เนตังโลมัมปิ อัชฌะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภะยาตีตายะสันสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ